โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะหนูกลับแล้ว
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
เจอกันใหม่นะคะ
อืม ใจหายอีกแล้วนะเห็นบ่นั่น
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะที่ให้น้ำอีกแล้ว
อย่าพากันไห้น้ำกัน
เขากอดได้บ่กันมาอีลูกว่าไปกอดไหม
มาก่อน
เออไปกอดไปกอดไป
ไอ้หนูสิหาย
เออ
เมื่อกี้คือป้าปาก
เออกอด
อุ้ยไม่ได้อาบน้ำ
ต้องหายแท้ๆเลย
ไม่ได้อาบน้ำทั้งวันเลย
ขอมือเราจ้ะ
พี่ลินเออไปกอด รักกันรักกันนะเนี่ย
ตาเหลือตอนเนี้ย ลืมตาไม่ขึ้น
เอาก่อน อ๋อ
ต้องกอดให้ครบ
เดินทางดีๆนะหนูนะ
เจอกันใหม่นะคะ
ครับ
หนูสิหาย อีกแล้ว